สวัสดีครับท่าน พี่น้องที่รักทุกท่านครับ โอกาสแห่งการรอคอยนะครับ เป็นโครงการระดับเงินแสนนะครับ <laughs> ครั้งแรกของ ของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่เราได้จัดโครงการ ประกวดเรียงความนะครับสำหรับเนื้อหาสาระนะครับที่มาของโครงการนะครับเล่าให้พี่น้องฟังนิดหนึ่งก่อนจะประกาศนะครับ ก็คือเรามองว่า นะครับ ภารกิจของการ ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นมันมีอยู่สามด้านนะครับ ด้านแรกก็คือป้องปรามไม่ให้มันเกิดขึ้น ด้านที่สองถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องเยียวยานะครับ แล้วก็ด้านที่สามก็คือการสร้างเสริมจิตสำนึกนะครับ การประกวดบทความไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ <laughs> ไม่ไม่ไม่ตกใจนะ I say fire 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 just to draw their attention um, <laughs> it didn't work <laughs> ครับด้านที่สามคือการสร้างเสริมจิตสำนึกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะถ้าคนมีจิตสำนึกเนี่ยการจะไปละเมิดอะไรเราไม่ต้องไปป้องปรามไม่ต้องไปเยียวยาหรอกนะครับ ก็ถือว่านะการให้พี่น้องได้มาประกวดเรียงความกันในหัวข้อสังคมไทยอารยะนะครับ ภายใต้หลักการเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับ สังคมไทยในฝัน ประเทศไทยในฝันนะครับ ก็จะทำให้พี่น้องได้ไปศึกษาหลักสิทธิมนุษยชน แล้วก็มานั่งขีดเขียนคิดถึงปัญหาในบ้านเรานะครับ คิดถึงปัญหาในบ้านในเมืองเราว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรละเมิดกันในแบบไหนบ้างนะครับ และเมื่อละเมิดแล้วเนี่ยนะครับ เราเรียนรู้อะไรจากมัน แล้วก็เราจะสร้างสังคมใหม่เนี่ยทำกันอย่างไรนะครับ เราดูนะกรอบการดูเนี่ยดูตั้งแต่ว่าการเขียนนั้นดีไหมมีที่มาที่ไปมีต้นมีตอนะมีต้นมีกลางมีปลายไหมนะครับ เขียนเสร็จแล้วเนี่ยดึงดูดให้คนเนี่ยเกิดความสนใจตั้งแต่ต้นจนจบไหมเกี่ยวข้องกับชีวิตคนไทยจริงๆไหมดึงปัญหาที่มันสำคัญสำคัญมาสะท้อนให้พี่น้องได้รู้สึกถึงผลกระทบของมันได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีจุดจบที่เร้าใจแล้วไม่ใช่เร้าใจนะดึงดูดใจทำให้คนนะครับสนใจแล้วก็มองภาพออก แล้วก็เกิดแรงดึงแรงแรงกระเพื่อมในการที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อสร้างสังคมไทยในฝันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่นะเป็นที่มาที่ไปของโครงการ โครงการนี้ร่วมคิดกันโดยคณะกรรมการบริหารนะครับ แล้วก็บอร์ดอำนวยการเขียนโครงการปุ๊บแล้วก็นำเสนอไปยังท่านผู้มีอุปการะคุณแล้วก็ พี่น้องสมาชิกทุกอย่างนะครับ รางวัลทั้งหมดนะครับ นี่เป็นปรากฏการณ์เลยนะครับ เรามีรางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งแสนบาทนะครับ สำหรับรางวัลชนะเลิศ รางวัลที่สอง สาม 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 ห้าหมื่นบาทนะครับ ห้าหมื่นบาท แล้วรางวัลที่สาม สองหมื่นบาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรามีรางวัลชมเชยอีกนะครับ รางวัลชมเชยอีกทั้งหมดนี่นะครับ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด รางวัลนะครับ แปลว่าทั้งหมดนั้นผลงานที่ได้รับรางวัลมี ยี่สิบเอ็ด ผลงาน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีก สิบแปด รางวัลชมเชยนะครับ รางวัลชมเชยเราให้เงินไปร้อยเหรียญนะครับ ก็จะเกิน สามพัน บาทนิดหน่อยนะครับ รางวัลที่สองนั้นตัวเลขเราคิดออกมาแล้วนะครับ น่าจะเกินไปนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ หกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ น่าจะเกิน รางวัลที่สามนะครับโทษทีนะครับ น่าจะเกิน สองหมื่น ไปนิดหน่อยนะครับ ตามค่า อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน แล้วรางวัลที่สองนั้นให้ไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะเกิน สามหมื่น ไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รางวัลที่หนึ่งนั้น สามพันหนึ่งร้อย เหรียญก็จะเกินแสนไปนิดหนึ่งนะครับ เผื่อว่ามีการแลกเปลี่ยนอะไรด้วยครับ เวลาแห่งความตื่นเต้นก็มาถึงแล้วนะครับ แทนแทนแทนนะครับ ผู้เชิญรางวัลนะครับ พร้อมหรือยังครับ ผู้เชิญรางวัลพร้อมหรือยังครับ แล้วก็ท่านที่จะเป็นตัวแทนรับรางวัลนะครับ เชิญด้วยนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ พร้อมหรือยังครับ แม้เรานับมาจากรางวัลที่สามก่อนไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวรางวัลชมเชยก็ไปอ่านไปอย่างเดียว เราเริ่มจากรางวัลที่สามก่อนนะครับ เป็นผลงานที่เขียนแล้วนะครับ ดึงดูดใจนะครับ เล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็ทำให้เรารู้สึกถึงผลกระทบของการมองข้ามหรือว่าการนะตระหนักรู้ถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน เราบางทีก็ไปละเมิดคนอื่น บางทีก็ถูกคนอื่นละเมิด ถ้าเราไม่รู้สึกตัวตรงนี้เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้ รางวัลที่สามนะครับ ผลงาน นี้นะครับเป็นรางวัลที่ร่วมกันสนับสนุนโดยคุณวันชัยคุณรัชนีสุขสดนะครับ คุณซันนี่และก็คุณเล็ก เทรวิทยาทยางกูลนะครับ คุณกิติพงศ์ ตุลาเฮชกรนะครับ แล้วก็ดรรัศมีและก็คุณหญิงสมปองร่วมกันนะครับ เป็นรางวัลที่สามนะครับ ก็สำหรับรางวัลที่ชนะเลิศนะครับ รางวัลที่สามนะครับ รางวัลนี้ นะครับ ตัวประธานภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนจะเป็นคนมอบเองนะครับ <laughs> รางวัลที่สามเป็นการประเดิมก่อนดูซิว่าไหวไหม รางวัลที่สาม นะครับ ผู้ที่ชนะเลิศได้แก่เจ้าของผลงานหมายเลข สิบสาม ครับ ปรบมือด้วยครับ เขียนได้ดีมากนะครับ เชิญครับ เชิญตัวแทนที่มารับรางวัลที่สามเนี่ยเป็น นะครับ เชิญแล้วครับ แล้วก็
ไม่รับเฉยๆ
ถ้วยรางวัลนะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูป
ครับ อาจจะต้องมีกล้องถ่ายรูปนะครับ ถ่ายเลย From the city camera and all that yeah. When this is the third one you the first prize. Yes, yes, yes. ครับรางวัลที่สามนะครับ หมายผลงานหมายเลขสิบสามนะครับ เอ่อ นะครับรางวัลที่สาม เป็นตัวแทนนะครับ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตรงนี้ด้วย
เมื่อกี้ถ่ายด้วยเดี๋ยวอีกทีนะ
ครับ ผลงานสำหรับรางวัลที่สองนะครับ
เดี๋ยวต้อง
รางวัลที่สองนั้นมีผู้ร่วม ให้รางวัลนะครับมีคุณพี่มาลีและคุณพี่จรินอิ่มอารมณ์นะครับวันนี้ทราบว่าท่านไม่สบายนะครับก็ขอให้บุญอานิสงส์ที่ท่านได้ทำนี้จงทำให้นะครับท่านหายป่วยหายไข้โดยเร็วนะครับแล้วก็มีชีวิตอยู่สุขสบายตลอดปีแล้วก็อีกหลายๆปีต่อไปนะครับคุณมาลีคุณจรินอิ่มอารมณ์พี่อเนกชัยชนะนะครับคือประธาน บริหาร chairman ของบอร์ดอำนวยการเราพี่ชูพงศ์นะครับ ดรเสน่ห์ถิ่นแสนนะครับไม่รู้ใครหน้าคล้ายๆผมนี่แหละนะครับ คุณกิติกิติกิติยาชวลิตและครอบครัวนะครับพี่พาราพัทราเป็นกรรมการบริหารด้วยนะครับแล้วก็พี่วิไลเลิศสมิทวันตานะครับก็เป็นกรรมการบริหารแล้วก็ตัวบอร์ดอำนวยการรางวัลที่สองนี้ผู้ที่จะมามอบก็เป็นท่านบอร์ดอำนวยการเองนะครับ เชิญเลยครับท่านครับแล้วก็ขอเชิญตัวแทนรับรางวัลมาตรงนี้เลยครับเพราะว่าเรามีกล้องถ่ายทอดอยู่ตรงนี้นะครับ ท่าน chairman นะครับแล้วก็ผู้รับรางวัลนะครับ เป็นผลงานหมายเลขสิบ สิบสามนะครับ เอาสิบห้าโทษทีนะครับหมายเลขสิบห้าครับ
ไม่เห็นฟันเลยต้องยิ้มซะหน่อย
ผลงานหมายเลขสิบห้านะครับ
ยิ้มหน่อยหน่อย One more, one more. I haven't seen your teeth.
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ของของของเขาถ่ายไม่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 ติด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เราเรามีถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับทีนี้ก็มาถึงตุ้ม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 รางวัลที่หนึ่งแล้วนะครับรางวัลที่หนึ่งนี่เขียนได้ดีมาก
อ๋อมีอันโอเคโอเค
แต่ต้องเรียนพี่น้องก่อนว่ารางวัลที่เข้ารอบเนี่ยนะครับเขียนได้ดีผมอ่านแล้วในบางครั้งนี่ว่าโอ้นี่มันคุ้มค่ามากเลยโครงการทั้งโครงการเราใช้เงินประมาณสองแสนนะครับ แต่ว่ามันมีคนที่เกี่ยวข้องไปอ่านบทความบางคนอ่านแล้วไม่กล้าเขียนเขียนแล้วไม่ดีพอไม่ส่งบ้างอะไรบ้างแต่อ่านกันเยอะมากและคนเข้าไปอ่านบทความทั้งหมดเนี่ยเรามีบทความอยู่ประมาณยี่สิบกว่าบทความมีคนไปอ่านบทความหนึ่งอย่างน้อยประมาณหก หกร้อยครั้ง พี่น้องคูณเลยนะหกร้อยคูณยี่สิบมันเป็นเท่าไหร่แล้วครับ หกพันสองหกสิบสองหมื่นสองแล้วครับ
Wow.
แล้วคนที่เขียนนี่อีกเขาจะต้องไปอ่านเรื่องอะไรอย่างอื่นแล้วบทความที่เราได้นะครับเราส่งให้สมาชิกเราในซีดีทุกคนนะครับแล้วจะไปอยู่ในเว็บไซต์ด้วยแล้วเดี๋ยวเราทำ YouTube ขยายอีกถ้าสมมุติว่ามีคนอ่านบทความเราทั้งหมดเนี่ยสักสองแสนคนนะแปลว่าโครงการนี้ บาทเดียวจ้างให้คนมาอ่านมาเขียนนะครับนี่คือความคุ้มของการที่เราทำกิจกรรมเพื่อสร้างเสริมจิตสำนึกแล้วบทความนี้มันไม่เน่าไม่บูดครับมันอาจจะมีคนที่เขาไปให้เด็กในโรงเรียนอ่านเป็นตัวอย่างก็ได้แล้วบทความที่เขียนที่ไม่ได้รางวัลนะครับบางบทความนี่ผมให้เป็นที่หนึ่งด้วยซ้ำแต่การตัดสินนั้นเรียนนิดนึงว่าเริ่มต้นในการให้คณะกรรมการบริหารส่ง นะห้าอันดับที่เขาคิดอยู่ในใจจากจำนวน ยี่สิบ กว่าบทความที่เราเลือกเข้ารอบสุดท้ายนะครับ ส่งมาห้าบทความแล้วตอนท้ายสุดเนี่ยเราให้คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ร่วมกับชุดเก่ามานั่งประชุมกันเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ แล้วก็เอาสี่บทความมาแล้วนั่งอ่านผมเป็นคนอ่านเองตั้งแต่ต้นจนจบ เสร็จแล้วก็ให้แต่ละท่านนั้นนะครับ ให้คะแนนเต็มสิบว่าจะให้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเอาคะแนนทุกคนมารวมกัน และผลออกมาก็ปรากฏว่าบทความหมายเลข ที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ คือบทความหมายเลข ยี่สิบ ครับ ยินดีด้วยครับ เขียนได้ดีมากๆนะครับ นะพูดว่าถูกใจคณะกรรมการเกือบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ แล้วก็มีผลงานหมายเลข ยี่สิบหก ได้อันดับสี่นะครับ แต่ว่าก็มีอันดับอื่นๆที่ได้สี่พร้อมกัน ก็ก็ต้องเรียนให้ทราบผลงานอันดับที่ ยี่สิบหก นะครับ ขอแจ้งไปด้วยว่านะท่านได้รับการนำเสนอเข้าไปเป็นอันดับที่มีการพิจารณาในหนึ่งในสี่นะครับ ก็เรียนแจ้งไปอย่างนั้น แต่ว่าท่านได้รับรางวัลที่สี่ ตอนนี้ถึงเวลามอบรางวัลให้กับรางวัลที่หนึ่งแล้วนะครับ ให้ขอให้คุณบริจิตเซอร์นะครับ เป็นให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ เชิญเลยครับบริจิต please นะครับ และผู้ที่รับรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งเป็นตัวแทนนะครับ เชิญเลยครับ อันนี้รับเงินแสนนะครับ อันนี้เงินแสน Thank you very much. Thank you. Thank you. ครับสำหรับรางวัลที่ผลงานที่ได้รางวัลที่สี่นะครับ ผมแจ้งเป็นยังไม่ได้ประกาศชื่อ แต่เดี๋ยวเป็นทางการทางเว็บไซต์จะบอกชื่อผู้รับรางวัลนะครับ และเราจะมีการติดต่อทางอีเมล เพื่อให้พี่น้องได้นะติดต่อกันว่าจะให้ส่งเงินทางไหนนะครับ ผลงานที่ได้ รางวัลที่สี่นะครับจำนวนประมาณ สามพัน กว่ากว่าบาทนะครับ คือหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยคือผลงานหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขเก้ากับหมายเลขสิบเป็นผลงานชิ้นเดียวกันนะครับ รับไปหนึ่งรางวัล หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ดและสิบเก้าเป็นผลงานชิ้นเดียวกันได้หนึ่งรางวัลนะครับ หมายเลขสิบแปดหมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบสามหมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขยี่สิบห้าและหมายเลขยี่สิบหกโดยทั้งหมดนี้รวมทั้งชื่อเจ้าของผู้ให้รางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งนั้นนะครับ ก็ประกาศเลยว่าเป็นรางวัลของดรทักษิณชินวัตรนะครับ นะครับ ท่านบริจาคมาครับ ก็ปรบมือให้ขอบคุณท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้รางวัลทุกท่าน ทุกท่านที่บริจาครางวัลมาท่านมีชื่อติดกับรางวัลแต่ละรางวัลนะครับ รางวัลแต่ชมเชยแต่ละรางวัลนั้นมีพี่น้องอุปการะมานะครับ เราก็จะมีรายชื่อของท่านแล้วก็จะปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคโครงการนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพี่น้องช่วยกันนะครับ ทั้งคณะกรรมการที่ช่วยกันตรวจสอบและพี่น้องที่ส่งผลงานและที่สำคัญก็คือพี่น้องที่ให้รางวัลนี่แหละนะครับตอนแรกเราก็เป็นกังวลว่าโครงการระดับโปรเจกต์แสนบาทเนี่ย <laughs> เราจะไหวกันไหมนะครับแต่ในที่สุดแล้วนะด้วยพลังของพี่น้องคนละเล็กละน้อยเราก็ทำได้สำเร็จนะครับบางคนก็ว่าเงินมากไปแต่ผมว่าถ้าเราดูเรื่องความคุ้มค่าแล้วนะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้คนอ่านอาจจะเป็นแสนก็ได้ครับเป็นล้านก็ได้ครับในอนาคตเพราะมันไม่บูดไม่เน่านะครับถ้าล้านเมื่อไหร่นี่โครงการนี้โครงการเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบห้าตังค์หรือเปล่า นะครับนะให้คนอ่านหนึ่งคนเราจ้างแค่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับนะก็หวังว่าเราจะช่วยกันนะสำหรับปีใหม่นี้ครับมีโครงการหลายเรื่องพี่น้องที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับอย่าคิดว่าเป็นอื่นเป็นไกลของเราเนี่ยเป็นงานของสมาชิกถ้ามีความคิดดีๆส่งมาได้นะครับผมยินดีรับฟังแล้วก็เสนอต่อให้กับทางฝ่ายกรรมการบริหารคิดออกมาเป็นโครงการแล้วเรามาช่วยกันทำนะครับเราจะช่วยกันป้องปรามไม่ให้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนใครถูกละเมิดเราจะเยียวยานะครับแล้วก็ สังคมจำเป็นจะต้องดีกว่านี้ต้องมีการปฏิรูปบางทีไม่ใช่ปฏิรูปต้องปฏิวัติด้วยเราก็จะช่วยกันบนเส้นทางนี้นะครับแบบพี่แบบน้องเดินกันไปใครมีความคิดดีๆมีคำแนะนำนะครับมีคำติติงยินดีรับฟังเสมอนะครับส่งไปได้ที่ president dot thai a h r dot org ซึ่งตัวนี้นะครับก็เว็บไซต์เรามีข้อมูลอยู่แล้วก็ถ้าพิมพ์คำว่าภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนพี่น้องก็จะไปเจอเว็บไซต์เราเหมือนกันนะครับก็ถือว่างานวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับคณะกรรมการบริหารชุดเก่าชุดใหม่พี่น้องที่นำอาหารมาผมเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับนะครับเราไม่ต้องใช้เงินใช้ทองพี่น้องร่วมมือกัน การเตรียมงานทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็คงจะต้องขอบคุณวิทยากรนะครับ กิตติมศักดิ์ที่ให้เกียรติกับเราวันนี้ผมขอให้พี่น้องปรบมือให้เกียรติคุณบริจิตเซอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็ถือโอกาสนี้นะครับปิดงานแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็โอกาสหน้างานหน้า
เดี๋ยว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  จะขอจุด
อ๋อขอจุดเทียนใช่ไหมครับ
จุดเทียนแล้วเราจะส่งภาพไปเมืองไทยนะคะ
อ๋อจุดเทียนเพื่อสันติภาพ
สันติภาพ
นะครับ
เลือกตั้งนะคะ
อ่ะเชือกตั้งไม่เอาเลือกตั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะไม่ใช่ <laughs> เอาใช่ใช่คนเดียวนะเราเอาเลือกตั้งเอาวิถีสันติภาพแล้วก็สิทธิมนุษยชน We gonna yeah visit for.